เฮ้ เราเห็นโครงการก่อสร้างใหญ่โตเต็มไปหมด แล้วแบบนี้เขาต้องทำ EIA ทุกโครงการเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ทุกโครงการนะ EIA จะบังคับใช้กับโครงการที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อย่างมีนัยสำคัญ
แล้วโครงการแบบไหนบ้างที่เข้าข่าย
เช่น โรงไฟฟ้า เขื่อน ถนนขนาดใหญ่ โรงงานอุตสาหกรรม หรือโครงการที่พักอาศัยที่ใช้พื้นที่มากกว่าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด
อ๋อ เข้าใจแล้ว เพราะโครงการใหญ่ ๆ แบบนี้อาจกระทบชุมชนและธรรมชาติ
ใช่ และการทำ EIA ก็เพื่อให้หน่วยงานรัฐพิจารณาอย่างรอบคอบ ว่าโครงการนั้นควรอนุญาต หรือต้องปรับปรุงเพื่อลดผลกระทบ
ถ้าอย่างนั้น EIA ก็คือเครื่องมือช่วยตัดสินใจ ใช่ไหม
ถูกต้อง ใครที่ทำโครงการใหญ่ต้องทำ EIA เพื่อรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและคนในสังคม